ก็สวัสดีทุกคนนะฮะ คือวันนี้ไม่ใช่อะไรฮะ เน็ตมันดับมันทำงานไม่ได้นะครับ ก็เลยมานั่งสัมภาษณ์น้องเบนซ์ Bennyy Channel
ค่ะ
เนาะก็ทำเบนซ์ทำงานมาที่นี่มานานเท่าไหร่ละ
น่าจะประมาณปีหนึ่งพอดีค่ะพี่มน
ปีหนึ่ง
ใช่
เบนซ์เนี่ยโตที่ไหน เกิดและโตที่ไหน
อยู่พิษณุโลกค่ะตั้งแต่เกิดเลยแล้วก็เพิ่ง มาอยู่กรุงเทพตอนช่วงเรียนจบอะค่ะ
ตอนเด็กๆนี่คือเรียนที่พิษณุโลก
ใช่ค่ะ
ตอนเด็กๆนี่เป็นเป็นเป็นเด็กยังไง เงียบไหมเงียบเงียบปะ
ก็เงียบค่ะเขาเรียกว่าไงอะหนูไม่ค่อยสุงสิงกับใครเท่าไหร่
ไม่มีเพื่อนเหรอเบนซ์มีมี
<laughs> มี
มีเพื่อนปะ
ก็มีเพื่อน เพื่อนเยอะแต่ก็ไม่เขาเรียกว่าไงไม่ได้เป็นคนพูดเก่ง ใช่
ตอนตอนเด็กๆเอาแบบสักแบบประถมเนี่ยชอบเล่นอะไร เล่นเกมยังตอนนั้นเล่นเกมไหม
ยังหนูต้องบอกเลยว่าหนูแบบไม่เล่นเกมเลย
อืม
จนตั้งแต่เด็กจนมปลายเลยอะค่ะ
อืม
ไม่ได้เล่นเกมเลย
แล้วเล่นอะไรแบบเล่นแบบเล่นแบบ
ก็เด็กทั่วไปพี่มันมาเก็บยางโดดยางอะไรว่าไป
จุกจิก ตอนนั้นมาเก็บยังยังมีคนเล่นอยู่เหรอ
ยังมีอยู่ใช่
โดดยางก็ยังมีอยู่
<laughs> ยังมี
ปีนี้เบนอายุเท่าไหร่แล้วลูก
ปีนี้ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้าพอโตขึ้นมาวัยรุ่นอ่ะ วัยรุ่นนี่แบบเพื่อนเพื่อนเรานี่คือผู้ชายหรือผู้หญิงเยอะ
ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายมากกว่า
เพราะอะไร
อืมอาจจะเป็นเพราะว่าเราเรียนวิศวะด้วยมั้งค่ะ
อ่าแล้วช่วงมัธยมอ่ะช่วงมัธยม
ใช่ ช่วงมัธยมก็ก็มีผู้หญิงใช่แต่ก็ประปรายค่ะผู้หญิงผู้ชาย
อืมยังคบกันถึงตอนนี้ไหมเพื่อนอ่ะ
<laughs> ก็มีแต่ว่าไม่ค่อยได้คุยกัน
อืมพอทำงานแล้วมันก็ค่อยๆหายกันไปนะเป็นธรรมดาเข้ามหาลัยเราเรียนคณะอะไรนะ
ใช่ค่ะ อยู่วิศวะค่ะเครื่องกล
วิศวะเครื่องกล เรียนที่มหาลัยอะไรลูก
อ่านเรศวรค่ะ
มอนเรศวรด้วย
ใช่ที่พิษณุโลก
พิษณุโลกแล้วก็เรียนจบเรียบร้อยเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่
ใช่ค่ะ ประมาณ สองจุดห้าแหละไม่ไม่สูงมาก
แสดงว่าแล้วทำไมเราถึงเลือกเรียนวิศวะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันตอนแรกอ่ะหนู เรียนสายสุขภาพด้วย
อืม
เคยเรียนสาธารณสุขก่อนแล้วก็ซิ่วปีหนึ่งค่ะ
อ๋อ
ใช่ไปเรียนวิทย์วะเพราะตอนนั้นเหมือนเรียนสายสุขภาพแล้วเรา
คือ
เหมือนมันไม่ใช่ทางมั้งแต่ตอนที่สอบเข้าหนูคิดว่าตัวเองชอบนะเพราะว่าหนูชอบแบบเคมีกับชีวะมากกว่าฟิสิกส์อะไรเงี้ย
อืม
แต่พอไปเรียนจริงๆแล้วมันแบบ
อืม
ไม่ไม่ได้ไม่ได้แล้ว <laughs> ก็เลยโยกเลย
แสดงว่าตอนมัธยมเราเรียนสายวิทย์
ใช่ค่ะ
ตอนตอนเดี๋ยวนี้ยังมีสายวิทย์สายศิลป์อยู่ปะ
คิดว่าน่าจะมีอยู่นะ
ตอนเบนซ์เรียนก็ยังมี
ใช่ค่ะ
อืมก็เรียนสายวิทย์แสดงว่าเรียนเก่ง
<laughs> ก็ประมาณนึงค่ะไม่ได้ไม่ได้เก่งมากไม่ได้โดดเด่น
ที่บ้านว่าอะไรไหมแบบเฮ้ยทำไมเป็นผู้หญิงมาเรียนวิศวะหรือว่าที่บ้านตามใจ
ก็ตามใจนะคะ ตอนแรกเขาก็จะมีแบบว่าอยากให้เรียนอันนั้นอันนี้ก่อนแหละเขาก็จะบอกสิ่งที่เขาต้องการมาก่อนแต่ทีนี้พอถ้าเกิดเราแบบไม่ชอบเขาก็ไม่ไม่ไม่อะไร
อืม เบนซ์นี่เป็นลูกคนเดียวปะ
ลูกคนเดียวค่ะ
ที่บ้านตามใจไหม
ตามใจแหละ เพราะหนูรู้สึกว่าแม่ไม่ค่อยห้ามอะไรนะหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเขาก็
อ่า อืม
รู้สึกว่าเราไม่ดื้อด้วยมั้ง
คุณพ่อเบนเนี่ยยังวัยรุ่นอยู่เลยนะ
<laughs> ใช่
ใช่ไหม ขับรถสปอร์ตมารับตลอดเลยนะเสียงเบิ้ลเบิ้ลรถหน้าบ้านบึ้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 นนะ ตอนแรกนึกว่าแฟนเบนไม่ใช่นะคุณพ่อเบน นะครับตอนแรกเบนวันที่เบนมาทำงานวันแรกเนี่ย ก็พาคุณพ่อมาด้วย ผมก็ไม่กล้าถามนึกว่าแฟนเบนนะครับผม เพราะยังวัยรุ่นอยู่เลยปรากฏเป็นคุณพ่อเออพอเรียนจบวิศวะมาปุ๊บตอนนั้นเล่นเกมยังมหาลัยนี่เล่นเกมยัง
เล่นแล้วค่ะ
เล่นเกมอะไร
อ่า พับจี เนี่ยแหละค่ะแต่ว่าหนูเริ่มจาก อาร์ โอ วี นะ
อืม
ตอนแรกคือช่วงมปลายจนถึงปีหนึ่งปีหนึ่งปีสองนั่นแหละก็ยังเล่น อาร์ โอ วี อยู่แล้วมันมีช่วงโควิดมั้งค่ะ
อืม
ใช่ไหมก็เหมือนว่าง <laughs> เพราะว่าเขาต้องเรียนออนไลน์อ่ะ
อืม
ก็เลยนั่นแหละได้เล่น พับจี มีเพื่อนเล่น พับจี ก็เลยเล่นตามเพื่อนเฉย
แล้วตอนตอนมัธยมมหาลัยเนี่ยที่เล่น อาร์ วี ตอนแรกอะมีเพื่อนเล่นด้วยไหมหรือว่าเล่นคนเดียว
ๆมีค่ะเล่นเล่นกับเพื่อนเล่นเป็นตี้เลย
เล่นเป็นตี้
ใช่
ตี้ที่มหาลัย
ค่ะ
อ่า แล้วเพื่อนๆเหล่านั้นตอนนี้ยังเล่นเกมอยู่ไหม
ตอนนี้แบบไม่ได้คุยกันเลย
ตอนนั้นเปิดเพจยัง
เปิดแล้วค่ะหนูหนู stream ตั้งแต่ตอนเรียนเลยอะ
เรียนมหาลัย
ใช่
อืม
ช่วงโควิดนั่นแหละก็เล่นเกมเยอะก็เลยเปิดเพจ stream เลย
อ่าเปิดเพจใน Facebook
ใช่ค่ะ
เนาะ แล้วทำไมถึงใช้ชื่อว่า Bennyy Channel
เฮ้ย <laughs> พี่ว่าตอนแรกหนูไม่ได้ชื่อเบนนี่ด้วยนะตอนแรกชื่อมัชเมลโล่
เออจริงเหรอมัชเมโล่เพจชื่อมัชเมโล่เหรอ
ใช่ ใช่แบบเหมือนตอนนั้นน่ะชอบกินขนมก็เลยแบบว่า
เออ
<laughs> แบบขนมอะไรดีอ่ะเออคุยกับเพื่อนขนมอะไรดีอะที่แบบว่านึกถึงเราอะไรเงี้ย
อืม
เออเขาก็บอกมันเมโลก็เลยตั้งมันเมโลเลย
แล้วเราชอบกินมัชเมโล่จริงๆไหม
ก็ก็ชอบค่ะชอบกินขนม ทุกชนิด
เราชอบเพราะฉะนั้นใครที่เป็นอ่าแฟนคลับของเบนนี่นะครับก็ส่งขนมมาให้เบนนี่ได้นะครับผมที่ออฟฟิศ TEM เนี่ยแหละ
<laughs>
เบนเบนไม่ได้กินแล้ว <laughs> เรียกก็แบ่งกันกิน ตอนที่เรียนฮะ เราอยู่ที่พิษณุโลกครอบครัวเนี่ยอยู่ที่พิษณุโลกป่ะตอนนั้น
ไม่ค่ะอยู่หนูอยู่หอครอบครัวมีอยู่กรุงเทพหมดเลย
อ่าแสดงว่าเราเล่นเกมเรา stream เกมที่บ้านรู้ป่ะ
รู้ค่ะ
เราบอก
บอก
พ่อเนี่ยหนูเปิดเพจ stream เกมนะ
ขอเงินซื้อคอมด้วย
<laughs> ขอเงินซื้อคอมด้วย
<laughs> ใช่
แล้วคุณพ่อไม่ว่า
ไม่ว่า
ไม่ไม่ซื้อคอมนี่บอกว่าเอาไปทำเล่นเอามาเล่นเกมหรือว่าเอามาทำคำ
เอามา stream เกมเนี่ยแหละก็บอกเขาอย่างนี้เลย
จริงเหรอ
ใช่ก็ตอนนั้นมันว่างพี่โม่คือมันเป็นช่วงที่แบบว่าเราเรียนออนไลน์แล้วมันมีเวลามากพอที่จะทำตรงเนี้ย
เขา อืม อืม
ใช่ก็เลยบอกว่าเนี่ยเป็นจะสร้างเพจ <laughs> เป็นว่ามันเป็นรายได้ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
เออฉันจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่
<laughs> ใช่
ตอนนั้นน่ะเริ่มแรกๆอ่ะยากไหมเหนื่อยไหม
หนูว่าก็ยากนะแต่ว่าตอนตอนเริ่มหนูรู้สึกว่าคนรอบตัวเขาเขาเรียกไงให้เขาเรียกไงอะพี่มดเออให้กำลังใจกันเยอะส่งดาวส่งของขวัญอะไรอย่างเงี้ยมาให้เยอะ
ให้กำลังใจเหรอ ใครที่มาดูตอนแรกๆ
ก็
เพื่อน
เพื่อนเนี่ยแหละ <chuckles> เพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องที่รู้จักกันเงี้ยค่ะเขาก็เข้ามาส่งของขวัญอะไรให้ก็เหมือนกับมันมันเริ่มได้ดีแต่ช่วงหลังๆเขาก็เริ่มเริ่มหายไปแบบอาจจะเป็นเพราะเขาไม่ได้เล่นเกมอย่างเหมือนเราด้วยอะไรเงี้ยหลังๆก็เริ่มจะเป็นคนที่เขาสนใจเกมนี้เข้ามาดูจริง
อืม แล้วก็เป็นแบบว่าเริ่มเฮ้ยดูเอ้ยช่องนี้น่าสนใจก็เริ่มติดตามเราเป็น เอฟซี
ๆใช่
เรา ตอนทำไป stream เริ่มเยอะเนี่ยคุณพ่อเริ่มมีบ่นไหมแบบเฮ้ยจะเรียนไหวหรือเปล่าวิศวะเลยนะมนเรศวรเลยนะ
ไม่มีค่ะไม่มีใคร
ห้ามเราได้
บ่นเลยใช่ <laughs> แต่ก็ไม่เคยโดนบ่นนะเรื่องนี้
อืม ตอนแรกๆอ่ะพอมันต้องมีจุดที่คนดูน้อยแหละ
โหน้อยน้อยน้อยมาตลอดตอนเริ่มเริ่มเขาเรียกว่าไงอ่ะคนสองคนหนูก็นั่งเล่นกับเพื่อนไป <chuckles> แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะเขาเรียกไงคนที่ดูถึงแม้จะเป็นคนสองคนใช่ไหมคะเขาก็ยังแบบเข้ามาคอมเมนต์คุยกับเราเหมือนชวนเราคุยอ่ะ
อืม อันนี้ยังดีนะ
เออไม่ ใช่
ยังดีถ้าไม่มีคอมเมนต์เลยเนี่ยมันเหมือนเรา stream แบบ
ใช่
แบบใครดูก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
มันก็จะไม่รู้จะพูดอะไร แล้วหนูแบบเปิดกล้องตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยด้วยอะมันจะกลายเป็นแบบทำยังไงดี
อืม
คุยกับใครดี <chuckles> ก็จะคุยกับเพื่อนในเกมนั่นแหละ
อืมก็ยังดีที่มีเพื่อนเล่นถ้าเล่นแบบโซโล่เนี่ยคือเหงาเลยคราวนี้
ใช่ เหงาจริง หนูพูดไม่ค่อยเก่งด้วย
แต่มึงพูดเยอะมากเลยนะเนี่ยนั่งอยู่เนี่ยมึงพูดเยอะมากเลย
<laughs> เอาเหรอ
เรามีวิธีการจัดการแบบพวกแบบเวลาคนดูน้อยๆไง
ก็เล่นไปเรื่อยๆเนี่ยแหละค่ะ หนูก็เหมือนจอยๆกับเกมไป
อืม
เราแบบไม่คิดไม่คิดอะไรเยอะ ก็แค่เล่นเกมเพื่อแบบก็สนุกของเราอะไรอย่างนี้
อืม
ทำให้สนุกก็พอ
และทำไมต้องเป็นเกม พับ จี Mobile อะเพราะมันเป็นเกมที่เราชอบเล่น
ใช่ อืม
ทำไมเราถึงเลือกเล่นเกม พับ จี Mobile เรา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 เคยคิดไหม
ไม่เคยคิดเลยค่ะ คือจริงๆ หนูตามเพื่อนตลอดเลยอะตอนที่เล่นอาร์
อืม
วี ก็เล่นตามเพื่อน
อืม
แล้วพอแบบมีเพื่อนมาเล่น พับ จี ก็เล่นตามเพื่อนแค่นั้นเลย แล้วมันมีช่วงหนึ่งที่แบบเพื่อนหนูเลิกเล่นกันไปหมดพี่โมด
อืม
<laughs> แบบช่วงใกล้ๆเรียนจบอะ
<laughs> ตี้ตี้หายตี้หาย
ใช่ มันจะรู้สึกแบบเฮ้ยแล้วเรา
อืม
stream เราจะทำยังไงอะ
อืม
เราจะคุยกับใครหรือยังไง
อ่า
เออก็เลยเริ่มเขาเรียกว่าสุ่มตี้ใช่ไหมคะ
อ่ะสุ่มตี้สุ่มตี้สุ่มตี้
ใช่ แล้วก็จะเจอเจอคนที่แบบเขาเขาคุย
อืม
มันก็จะมีบ้างแหละคนที่แบบไม่คุยด้วยเลย แต่พอเจอคนที่คุยอ่ะมันก็เริ่มแบบพอรู้จักกันก็
อ่า
add เพื่อนเล่นกันจนตอนนี้ก็มีที่ประจำไป
อืม
ใช่
มีมาที่แบบว่าสุ่มตี้จนตอนเนี้ยเป็นเพื่อนกัน
มีค่ะตอนนี้
หลายคนไหม
ก็ได้เป็น clan เลยอ่ะพี่มดจริง
จริงเหรอ แคนของเบนนี่มี clan กัน
ค่ะ
แคนชื่อว่าเบนนี่เลยปะ
<laughs> ไม่มันเป็น clan ของพี่ที่รู้จักที่เขาเข้ามาเล่นด้วย
อืม อ่ะพอเสร็จปุ๊บเรียนจบมารับปริญญาไหมเบนไปรับปริญญาปะ
อ่าไม่ได้เข้ารับแต่ว่าไปค่ะ
<laughs> เดี๋ยวแล้วไปทำไม
ไปไปแบบ
ไปถ่ายรูป
ไปถ่ายรูปใช่แต่ไม่ได้ขึ้นรับ
อืม จบมาส่วนใหญ่วิศวะเครื่องกลเขาทำอะไร
อ๋อส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบโรงงานแอร์
อืม
เครื่องยนต์อะไรพวกนี้ประมาณนั้น
อ่า get แล้วก็คือทำตามบริษัทที่ผลิต
ใช่
เครื่องใช้ไฟฟ้าบ้างแหละ
ใช่ค่ะ
เป็นวิศวะไปอ่านพวก drawing เขาเรียกอะไรวะเขาเรียกอะไรนะ
เอ่อ
ไอ
เขียนแบบนู่นนี่นั่น
เอออะไรประมาณนั้นใช่ไหมแต่
พวกระบบภายใน
เบนได้ไปสมัครงานปะ
ไม่ได้ไปเลยค่ะ
ทำไมอ่ะ
มันเหมือนกับช่วงที่เราเรียนมันเป็นช่วงนั่นแหละเรียนออนไลน์อ่ะ
อืม
พอเราจบวิศวะออนไลน์เรารู้สึกว่าเราแบบเราทำอะไรไม่ได้เราไม่ได้จับของจริงเท่าไหร่เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าหมดไฟไปตั้งแต่ตอนนั้นแหละแต่ก็พยายามเรียนให้มันจบ
อืมแล้วที่บ้านอ่ะพอเรียนจบมาที่บ้านเริ่มแบบเฮ้ยไม่ไปสมัครไม่ไปสมัครงานเหรอลูกอะไรเงี้ย
<laughs> ก็มีบ้าง <laughs> เหมือนพอเราทำเขาเรียกอะไรทำ stream มาเราเรายังเขาเรียกว่าไม่อยากทำวิศวะยังไม่มีใจที่จะไปตรงนั้นแล้วอะ
อืม อืม อืม
อาจจะเป็นเพราะมันหมดไฟไปตั้งแต่แรกด้วยก็เลยแบบเจอพี่โมดก็เลยทักมาหาพี่โมด <laughs> อืมเพราะว่ารู้สึกว่ามันตอนนี้มันเราทำเพจใช่ทำสายเกม
อืม อืม อยากทำสายเกมไงคือเรา เรา stream เกมอยู่แล้วก็แบบเฮ้ยมันมีอะไรที่ที่มันเกี่ยวข้องกับเกมแล้วเราเป็นงานประจำมาได้ด้วย
ใช่
ก็เลยมาทำงานที่ TEM
อืมเป็นที่แรกเลย
แล้วก็ทำตอนนี้ก็ดูโซเชียลมีเดียด้วยคือทำทุกอย่างเลยตอนเนี้ยเหนื่อยไหมเอาจริงเหนื่อยไหมทำที่เนี้ย
ก็เหนื่อยบ้างค่ะแต่มัน
เหนื่อยกับกูไหมถามตรงเนี้ย <laughs> เหนื่อยกับกูไหม
มากเลยค่ะ
มา <laughs> เข้าใจเพราะว่า
<laughs>
ผมเนี่ยจะเป็นคนทำอะไรแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบ่อยเนาะแล้วก็แบบอยากทำอะไรก็ทำเอาเฮ้ยทำทำทำเฮ้ยทุกคนทำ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 พี่จะพยายามปรับตัวนะครับตอนนี้แบบว่าน้องๆหลายคนก็มีเข้ามีออกด้วยนะนะหลายคนก็งานก็จะเริ่มเยอะแล้วก็สิ่งที่เราทำมันเริ่มเปลี่ยนไปด้วยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เนาะแต่ก่อนที่เบนซ์เข้ามาเนี่ยเบนซ์เป็น brand ambassador เนาะมา stream เกม
ถ่ายคลิป stream ไลฟ์อยู่วนอยู่อย่างเงี้ยมาก่อน
เอ่อตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ไม่ใช่แล้วก็มาทำหลากหลายนะคือเรียกว่าค่อนข้างจับฉ่ายเลยทีเดียวอ่าพอมาทำที่เนี่ยที่บ้านว่าไหม
ไม่ค่ะยังไงอะแต่ว่าที่บ้านไม่เคยว่าอะไรเลยเวลาไปทำอะไรแต่ว่ามันจะมีธุรกิจที่บ้านอะไรเงี้ยก็ให้ให้เราไปช่วย
อืม เราช่วยด้วยแสดงว่าตอนนี้เราก็ทำหลายอย่าง
ใช่ค่ะ
<coughs> คือพี่อยากถามเบนเลยคือวันนี้ที่จริง topic ในการที่อยากจะมาคุยอะสตรีมเมอร์ปัจจุบันอะถ้าไม่ดังแทบไม่มีรายได้เลย
อืมใช่ค่ะ
ใช่ไหมคือเต็มที่แบบ stream ได้วันหนึ่งของขวัญสองร้อยสามร้อยเนี่ยก็บางคนก็อาจจะไม่ได้ด้วยซ้ำแน่นอนหนึ่งคนสองคนสามคนสี่คนเนี่ยเปอร์เซ็นต์การส่งดาวหรือส่งของขวัญแทบไม่มี
ใช่น้อย
เพราะว่าพี่ยกตัวอย่างจากตัวพี่พี่เป็นคนที่ stream แล้วไม่เคยมีคนดูเลยเออ เต็มที่เปิดมาปุ๊บเด้งมาปุ๊บเจ็ดคน แล้วก็เหลือ สองคนหนึ่งคนหนึ่งคนนั่นก็คือพี่เอาอีก account หนึ่งอะของพี่เปิดดูตัวเอง
โอเค
แล้วพี่ก็พูดกับ account นั้นแหละเออแต่พี่ไม่ได้คอมเมนต์นะ เพราะนั้นพี่มีความรู้สึกว่ามีคนแบบนี้เยอะมาก ยาก
อืมด้วยความที่ ชุเขาเรียกว่าเดี๋ยวนี้คนเขามา stream เกมกันเยอะด้วย
อืม
ไลฟ์เยอะมาก creator เกิดขึ้นแบบใหม่ๆเยอะอาจจะยากนิดนึงแล้วก็หนูรู้สึกว่าแบบ ไม่รู้ว่ารายได้ หลักๆมันเริ่มไม่ได้มาจากการส่งดาวส่งของขวัญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมภาษารีวิวแล้วไง
<laughs>
<laughs> อ่ะคือที่จริงที่อยากจะพูดอะแบบเบนซ์ก็เลยเลือกที่อ่ะ ทำงานประจำด้วย
ใช่
แล้วกลับไปตอนคืนก็ stream ไม่เหนื่อยหรอวะ
เหนื่อยก็แต่ว่าถ้าเกิดว่าเล่นเกมอยู่แล้วอะค่ะพี่โมดมันก็จะรู้สึกว่า
เออ
ก็ปกติคือเราแค่ขึ้น stream
ไม่แต่ว่าเอาจริงอะพี่พี่ก็ยังเออพี่ก็ยังมองว่าการเล่นเกมปกติกับการ
แต่มันใช้พลังงาน
stream เนี่ย
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันการ stream มันใช้พลังงานเยอะมาก
ใช่มันต้องแบบว่า energy เยอะตลอดเวลาและอ่านคอมเมนต์ด้วยอะไรเงี้ยก็เหนื่อยแหละเหนื่อยกว่าปกติ
คือ อืม คือแค่เปิดคอมก็เหนื่อยแล้วอะเอาจริงๆอะแค่กดไปเปิดปลั๊กสามตาก็เหนื่อยละ
<laughs> มันต้องมีใจอะค่ะพี่โมด
เออ ต้องมีใจรักด้วย
ใจ
ใช่ไหมคือเบนซ์อะแล้วเบนซ์เอา energy นี้มาจากไหนหรือว่าเบนซ์อะผ่อนแรงจากที่นี่ก่อนทำงานที่นี่แบบสักประมาณเฮ้ยวันเนี้ยกูทำงานที่เต็มเนี่ย
อ๋อ <laughs> เอาละพี่โมดรู้ความลับ
สักประมาณสักประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์พอเว้ยเดี๋ยวอีกแปดสิบกูไปใส่ที่บ้านแต่พี่คิดว่าไม่ใช่เพราะว่า ส่วนตัวพี่ดูเบนซ์พี่ก็มีความรู้สึกว่าบางทีเบนซ์เหมือนดูเหนื่อย ตอน stream
ก็เหนื่อยค่ะ
อืม
ไม่รู้อะมันรู้สึกว่าต้องทำมันเหมือนกับเป็นกิจวัตรไปแล้วมั้งคะ
อืมเราเคยเบื่อไหม stream นะ
บ่อยมาก <chuckles> ใช่
บ่อย แต่ก็ต้องขึ้น
ใช่แต่พอขึ้นไปอ่ะมันจะไม่ได้รู้สึกว่ามันเบื่อขนาดนั้นพี่โมดมันมีคนแบบเข้ามาคุยกับเราแล้วก็
อืม
จอยๆก็
อืม
พอลงมาก็แบบเอยเหนื่อยก็บ่นกับตัวเองแต่สุดท้ายมันมันก็ทำอ่ะทำไปแล้ว
อืม ตอนเนี้ยเอาจริงๆคนดูเบนนะอยู่ที่ rate ประมาณสักสามสิบสี่สิบคนอาจจะมีช่วง drop บ้างช่วง peak บ้างเป็นธรรมดา
ใช่ หนู stream สองแพลตฟอร์มมี Facebook กับ TikTok
Face อ่า Facebook กับ TikTok
ใช่
คือผมอยากจะบอกเลยนะสำหรับสตรีมเมอร์นะมีคนดูอยู่สักแบบตั้งแต่หนึ่งคนถึงสิบคนน่ะหรือยี่สิบคนก็ตามอ่ะถึงแม้เขาจะอยู่ออนไลน์ก็จริงสมมุติว่าคิดภาพว่าเขานั่งอยู่ตรงเนี้ยสิบคนอ่ะมันก็เยอะแล้วนะ
ค่ะ
แบบเล่นให้คนสิบคนนั่งดูอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย สมมุติอะแต่ว่าอันนี้มันเป็นออนไลน์ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยคือไม่ไม่อยากให้มองแบบเฮ้ยทำไมมันวันนี้คนดูสิบคนแล้วมันน้อย
ใช่
คือไม่อยากให้คิดแบบนั้น คนดูห้าคนถ้าเขาแม่งคอมเมนต์กับเราตลอดเนี่ยเป็นห้าคนที่แม่งมาทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือก็ดี
คือสำคัญมากนะอันเนี้ยเออคือคุณลองคิดดูดิมันแบบคนดูหนึ่งคนก็สำคัญแล้วนี่แบบมีคนดูห้าคนอ่ะ
ใช่
เขาเปิดนั่งดูคุณอยู่ตลอดเวลานี่มันยากนะใช่ปะ
ใช่ คือบางคนเขาอยู่ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะแล้วเขาก็แบบชวนเราคุยอยู่อย่างนั้นอ่ะ
เออ
คือหนูรู้สึกว่ามันเออมันดีมากมันดีมากเลย
ใช่ป่ะ คือเพราะฉะนั้นนะก็อยากบอกว่าสตรีมเมอร์จริงๆอ่ะ ไม่ว่าจะแบบอยู่สังกัดไหนอะก็อย่าท้อ เนาะคนดู สามสี่ คนนะถ้าเกิดว่าเรามีความสุขกับการ stream ก็ทำไปเรื่อยๆ เคล็ดลับสตรีมเมอร์นะที่ประสบความสำเร็จนะ อย่างแรกที่ต้องมีเลยคือความสม่ำเสมอนะจากที่พี่เห็นมาทุกคนนะ
ค่ะ
เออคนจะดังอ่ะ มันต้องมีต้องสม่ำเสมอก่อน
ใช่
อืมถ้าแบบมาบ้างไม่มาบ้างเอ้ยวันนี้แม่งเมื่อวานไม่มีคนดูเลยวันนี้กูไม่ขึ้นละยังไงก็ไม่ดังนอกจากว่าอาจจะทำคอนเทนต์อันหนึ่งแล้วมันดังขึ้นมาก็คือดัง
เออ ใช่อุ้ยแต่ว่าคอนเทนต์สำคัญมากเลย
อืม
คือเราต้องตัดคลิปขยันตัดหน่อย
ตัดเองป่ะเบน
ตัดเองค่ะ
ตัดเองด้วย นี่คือทำงานที่นี่คือทำงานที่ TEM เนี่ยนะเข้างานประมาณสิบเอ็ดโมง เลิกหนึ่งทุ่มนะครับ นะแล้วก็เบนก็มาเวลานี้ทุกวัน เบนก็ นั่งรถกลับบ้านไป ถึงบ้านสองทุ่มกว่าได้ไหม
ประมาณค่ะประมาณสองทุ่มนี่แหละ
สองทุ่ม
ทุ่ม
สองทุ่มเสร็จปุ๊บทำอะไร
กินข้าวแล้วก็เตรียมขึ้น
กินข้าว
stream เลย
ขึ้น stream ประมาณสี่ทุ่มได้ไหม
ค่ะสามสี่ทุ่มประมาณนั้น
ถึงถึงไหม อ่าแล้วถึงกี่โมง
ประมาณเที่ยงคืนก็ลงแล้วค่ะ
อ๋อได้แค่สองสามชั่วโมงสองชั่วโมงครึ่งอืม
ใช่ เที่ยงคืนไม่เกินตีหนึ่ง
ไม่เกินตีหนึ่ง
นั่นแหละ ใช่
แล้วก็ตื่นมาอีกวันก็มาทำงานเป็นแบบนี้นะอันนี้ก็คือความสม่ำเสมอของเบนนะที่เบนทำอยู่ทุกวันแล้วเสาร์อาทิตย์ stream ปะลูก
stream ค่ะ
ยาวเลยไหม
ก็ไม่ยาวก็ประมาณเนี้ยแหละค่ะชั่วโมงสองชั่วโมง
อืม
ไม่เกินสามชั่วโมงประมาณนั้นแล้วก็ พักผ่อนบ้างตัดคลิปบ้างอะไรอย่างเงี้ยหาอย่างอื่นทำ
เออเอาเอาเวลาไหนตัดคลิปวะ
บางทีก็
จ้างมีไหมจ้าง
มีบ้างอะค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะตัดเองถ้ามันแบบว่าเป็นงานที่แบบเอ้ยจะต้องลงวันนี้แล้วแล้วเราแบบไม่ทันแล้วก็จะมีจ้างบ้าง
ทำเองเกือบทุกอย่างเลยก็คือ stream เอง <laughs> ตัดคลิปเองด้วยอันนี้คือความขยันของเบนนี่ อ่าแล้วเป้าหมายของเราอ่ะเป้าหมายของเราต่อไปคือยังไง หรือว่าเรา วันต่อวันมองปัจจุบัน
ค่ะ ยังไม่ได้แบบมีเป้าหมายขนาดนั้นแต่จริงๆอะหนูอะอยากทำไลฟ์สไตล์อยากแบบว่ามีแบบแนวอื่นเพิ่มถ้าในเพจนะ
อืม อืม
ประมาณนั้น
แต่ Facebook เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อย feed แล้วปะวะ
ใช่ หนูว่าช่วงนี้ TikTok ดี
อืม
เราต้องพยายามแบบ ลองใครอยากเริ่มต้นอะ ที่ TikTok
อ่ะการสร้างรายได้ของเบนที่ เราอาจจะไม่ต้องพูดถึงสินค้าแล้วกัน แต่ว่าเราพูดภาพรวมแล้วกันตอนนี้รายได้ของเบนที่ไม่ใช่จากการทำงานประจำนะส่วนของงาน stream กับการทำคลิปใน TikTok เนี่ยมันมันมีแบบไหนอันไหนที่เยอะสุด
เยอะสุดน่าจะเป็น เอ่องานจ้างค่ะงานสปอน
อืม
ก็จะมีสปอนเซอร์แบบพวกของใช้บ้างนู่นนี่นั่นหรือว่า เอ่อร้านเติมเกมอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะมีเข้ามาแล้วก็มี affiliate ด้วย
พี่อยากรู้อืมอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นเทรนด์ที่กำลังมา Affiliate เนี่ยรายได้ของเราเนี่ยเยอะกว่าของขวัญป่ะ
เยอะกว่าของขวัญไหมอ๋อ
เยอะกว่าเพชร
บางเดือนเยอะกว่าของขวัญ ใช่
Affiliate นี่นะ
ใช่ค่ะ
แค่ทำคลิปแล้วก็แปะตะกร้านี่นะ
ใช่คือแบบว่าส่วนใหญ่
อืม
ทุกๆร้านอาจจะให้ประมาณสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับค่าคอมมิชชั่น
อืม อืม
ถ้าเกิดเราขายได้อย่างเงี้ยเราเบนอะแปะ affiliate บ่อยมากเดือนหนึ่งนี่จะ
อืม
สี่สี่ถึงห้าคลิปได้เลยค่ะ
อืม พี่อยากรู้ Affiliate เดือนที่เยอะที่สุดได้กี่บาท
เดือนที่เยอะที่สุดน่า
ประมาณประมาณ
เจ็ดถึงแปดพันค่ะเยอะสุดตอนเนี้ยที่ทำอยู่
อืม
ใช่
ต่อหนึ่งคลิปหรือว่ารวมๆเลย
รวมๆค่ะแต่ว่าถ้าเกิดแบบใครเขาเรียกอะไรขยันหน่อยหรือว่าทำคลิปเยอะๆหนูคิดว่าได้มากกว่านี้
ไม่เพราะพี่เห็นแบบในในแบบมีคนบางคนลงโอ้ย
ใช่
Affiliate ได้เดือนหนึ่งเป็นแสนเลยอะไรอย่างเงี้ยก็มี
ใช่มีมี อย่างของหนูว่าหนูทำแค่หมวดเดียวเลยคือแบบของ เขาเรียกอะไรอะแกดเจิตใช่
gadget อ่า
แกดเจิตแบบว่าเกมเกี่ยวกับเกมอะไรเงี้ยอย่างเดียวเลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่สามารถทำได้หลายๆอย่างอย่างเสื้อผ้าหรือว่าเครื่องสำอางอะไรที่คนเขาซื้อกันเยอะๆอะหนูว่าน่าจะได้เยอะ
อืม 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 เห็นไหมนี่ก็คือเป็นอีกรายได้ที่ถือว่าไม่น้อยนะสำหรับทำคอนเทนต์แล้วก็แปะตะกร้าแล้วก็ได้ Affiliate แล้วที่สำคัญเบนยอด follower เท่าไหร่ใน TikTok
อ่าประมาณหมื่นห้าค่ะ
ไม่ได้เยอะเลยนะ
ใช่ไม่เยอะ
อ่ะถ้าเทียบกับคนอื่นบางคนเป็นล้านสองล้าน
ใช่
แต่เรายังสามารถ ลองคิดดูถ้าวันหนึ่งเบนซ์แบบสี่ห้าแสนผู้ติดตามเนี่ย Affiliate มันก็น่าจะได้เยอะกว่านี้เพราะคนดูน่าจะเยอะกว่านี้
ใช่ คนดูเยอะ
อืมเบนคิดว่าเบนซ์อ่ะจะทำงานประจำและเป็นสตรีมเมอร์ประจำเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงที่นี่ก็ได้นะเป็นสตรีมเมอร์อย่างเงี้ยต่อไปอีกนานแค่ไหน
จนกว่าเราจะเบื่อ <laughs> หนูก็ไม่รู้อะแต่ตอนนี้มันยังสนุกกับมันอยู่อะค่ะยังไม่มีแผนที่จะแบบหยุดทำค่ะ
หมายความว่าออกไปเป็นสตรีมเมอร์เต็มตัวไหม
อ๋อไม่ยังยังไม่ได้คิดขนาดนั้น
ต้องรอดังแบบดังแบบขั้นสุดก่อน
ดังขั้นสุดก็ยังคิดว่าต้องทำงานอื่นอยู่นะ
จริงเหรอ
อืมใช่
เพราะอะไร
ไม่รู้สิคะมันมันเหมือนกับว่ามันมั่นคงกว่าไหมพี่โมดทำงานประจำมันยังได้แบบทุกเดือนทุกเดือนที่เท่าเท่ากัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่
ไม่แต่ถ้าตอนนั้นดังแล้วแบบว่าเอ้ย สองสามแสนเห็นแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งมันวูบอะ
เออ
<laughs> คือยังยังไม่มั่นคงขนาดนั้นสำหรับเราใช่
อ่า อืม พี่ถามเบนซ์แบบเนี่ยสำหรับคนที่ อ่าเรียนจบก็ตามหรือว่าเรียนไม่จบแต่ว่าเป็นช่องเล็กๆอยู่อะเขาควรทำงานประจำไปด้วยไหม
สำหรับหนูคิดว่าควรแต่ว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้มองเหมือนกันไหมพี่มด
อืม
แต่ว่าตัวหนูอะหนูรู้สึกว่ามันมันต้องมีคนหนึ่งมันต้องมันควรจะมีรายได้หลายๆทางละกัน
อืม
อืม
อ่าอาจจะไม่ใช่งานประจำก็ได้อาจจะไปขายของนู่นขายของนี่
ใช่ ใช่
ไม่ใช่แค่ stream อย่างเดียวแล้วมาพูดถึงเรื่องความรักเลยอะความรักเบนซ์เนี่ยแบบว่าเคยมีแฟนไหม
เคยโหพี่โมดใครเขาก็ต้องเคยมีแฟนกันหรือเปล่า
อ่าไม่เป็นไร รักครั้งแรกของเราแล้วกันไม่ไม่ต้องพูดชื่อไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแหละรักครั้งแรกเนี่ยหมายความว่าอาจจะเป็นแบบตอนเด็กๆเจอกันเฮ้ยกูชอบคนนี้ว่ะอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแต่อนุบาลเลยมั้งคะ
อนุบาล โห อ่ะมันก็ไม่แปลกไม่แปลกไม่แปลก
ใช่มันต้องมีคนที่เราแบบว่าอุ้ยชอบอะไรอย่างนี้เปล่า
อืม
อืม
แล้วแบบว่า ความรักที่ค่อนข้างแบบได้คบกันค่อนข้างซีเรียสอะเรียกว่าแฟนจริงอะแบบช่วงไหน
ถ้าแบบจริงจังซีเรียสน่าจะโอ้โหมหาลัยแล้วแหละ
มหาลัย
ใช่
คบนานไหมคนนี้คบนานไหม
นานหลายปีอยู่ค่ะ
หลายปีเลยเหรอแล้วทำไมถึงเลิก
โอ้ มันก็มีปัญหาแหละ
อืม
ใช่ ที่มันแบบว่าไม่สามารถเคลียร์กันได้
เราหรือเขาที่มีปัญหา
<laughs> ก็ทั้งคู่แล้วกันค่ะ
อ๋อทั้งคู่
อืม
สเปคสเปคของเบนเนี่ยเป็นไงเผื่อคนแบบว่าเฮ้ยชอบเบนเนี่ยเบนแบบอ่ะตอนนี้โสดปะ
มันก็แบบมีคุยคุยบ้าง
มีคุยคุยบ้างมีคุยคุยบ้างอ่ะสเปคของเบนเป็นไง
<laughs> สเปคเหรอ
อืม
เฮ้ยแต่หนูไม่เคยได้คบคนตรงสเปคเลยนะ <laughs> แต่ว่าสเปคถ้าเกิดมีก็แบบขาวตี๋อะไรประมาณเนี้ยค่ะใช่สเปคทั่วไปนิสัยเหรอจริงๆหนูไม่ค่อยซีเรียสเรื่องนิสัยแต่ขอแค่ไม่
อืม นิสัยอ่ะ <laughs> คนอะไรไม่ไม่ต้องซีเรียสเรื่องนิสัยหน่อยดิ
ก็แค่แค่มันไม่ทำให้ปวดหัวก็พอแล้วค่ะ
แล้วถ้าแบบบางคนแบบเฮ้ยพี่ผมไม่ใช่ขาสายขาวตี๋เว้ยผมอะสายเซอร์โฟคิงโฟคิงแบบว่าหล่อๆเข้มๆตาโตๆอย่างเงี้ยได้ไหมไว้หนวดไว้เครานิดๆได้หมด
ได้ ได้ได้หมดค่ะถ้าหล่อ <laughs> เอาจริงๆแล้วเราน่าจะชอบคนหล่อนะ
หล่ออาศัยหล่อ เท่ได้ไหมเท่อาจจะไม่ได้หล่อแต่เท่มี
ได้
character ชัดเจนอะไรเงี้ย
แบบไหนคะ
บางคนไม่หล่อนะแต่เท่แบบมัด
อ่าเข้าใจเข้าใจ
เอออย่างเงี้ยสักได้ไหมสักได้ปะ
ได้ จริงๆไม่ค่อยชอบ <laughs> แต่
อ่า แต่เดี๋ยวนี้ผู้ชายก็วัยรุ่นอ่ะสักเกือบทุกคนเลยนะ
ใช่เยอะก็นั่นแหละค่ะแค่ไม่ชอบแต่ไม่รู้ดิแค่ถ้าอยู่ด้วยแล้วโอเคก็โอเคเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยซีเรียสขนาดนั้นแต่แค่แบบมันก็จะมีแบบอะไรที่ไม่ชอบแค่นั้นเอง
อืมอะไรที่เป็นข้อห้ามเลยสำหรับการคบกันแบบว่าถ้ามีข้อเนี้ยไม่มีทางได้คบฉันเลย
มีคนอื่นหรือว่าคุยเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเจ้าชู้นอกใจ
เจ้าชู้ใช่
อันนี้มันธรรมดามีอีกไหมแบบว่านิสัยไหนแบบจู้จี้จุกจิกเช็คโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย
จู้จี้จุกจิกเนี่ยแหละ <laughs> จริงๆก็ทำได้แต่ว่าอย่าเยอะ <laughs> หนูไม่ชอบคนวุ่นวายแบบมากๆเลยอะ
กูเริ่มสั่งงานมึงไม่ได้ละเบนเบนเนี่ยเป็นคนโลกส่วนตัวสูงป่ะ
ก็ประมาณนึงค่ะ
เพราะพี่มีความรู้สึกว่าสตรีมเมอร์ส่วนใหญ่อะโลกส่วนตัวสูงอย่าเรียกว่าโลกส่วนตัวสูงเลยเรียกไงเป็นคนไม่ค่อยชอบออกจากบ้านอะ
<laughs> ใช่
จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยทำงานกลับไป stream แล้วไม่มีเวลาอยู่แล้วตัดคลิปอีกเสาร์อาทิตย์เนี่ยมีออกไปข้างนอกบ้างไหม
น้อยมากค่ะ
จริงเหรอ
แทบจะไม่ออกเท่าไหร่เลยใช่ก็จะมีออกไปบ้างแหละออกไปหาอะไรกินนู่นนี่นั่น
ไม่ออก กับที่บ้านอะไรอย่างนี้
ใช่ส่วนใหญ่จะกลับที่บ้าน
ช้อปปิ้งไหมอย่างเราชอบช้อปปิ้งไหม
ก็ออนไลน์ค่ะ
ออนไลน์
อืมไม่ค่อยได้ออกไป
คือไม่ใช่แบบว่าไปเดินห้างแล้วไปซื้อของซื้อของอะไรขนาดนั้น
ใช่ไม่ค่อย
อ่ะแล้วก็ฝากอยากให้เบนซ์ฝากอะไรถึงแบบคนที่เป็นสตรีมเมอร์มือใหม่นิดนึงมีอะไรแนะนำเขาไหมอยากมีอะไรแนะนำสตรีมเมอร์ที่เพิ่งเริ่มต้นบ้าง
ใครเพิ่งเริ่มทำก็ <laughs> สู้ๆแล้วกันนะคะ <laughs> คือมันอาจจะยากคนดูมันอาจจะไม่ได้เยอะในช่วงแรกๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันอาจจะใช้เวลานิดนึงก็อยากให้ทำแบบเขาเรียกว่าสม่ำเสมอแล้วกันแล้วก็ คอนเทนต์สำคัญมากต้องทำคลิปลง stream เป็นประจำประมาณนี้ค่ะให้คนเขาจดจำเรา
อืม อืม
ใช่ให้คนเห็นบ่อยๆ
มีพี่มีคำถามหนึ่งที่สตรีมเมอร์เนี่ยหลายๆคนเป็นนะแบบอย่างเช่นเกมเนี้ยแม่งเป็นเกมกระแสเพิ่งมาใหม่ว่ะสมมติเบนเล่น พับ จี Mobile อยู่ มีเกมนึงมามันต้องมีงานจ้างเยอะแน่เลยว่ะอะไรเงี้ยเบนเลือกที่จะไปไหม
อ่าถ้าส่วนตัวหนู
อืม
หนูไม่ค่อยไปเราทำเพราะว่าเราสนุก
อืม
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าเราแบบว่าไม่ได้ชอบเกมแนวนี้อะไรเงี้ยเราก็จะไม่ค่อยอยากเล่นเท่าไหร่
อืม
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเราก็จะเล่นแต่เกมที่เราคิดว่าเราชอบ
ใช่
อืมนั่นคือ พับ จี Mobile
ใช่
ก็ฝาก พับ จี Mobile จ้างงานเบน
<laughs>
เยอะๆนะครับผมอ่าในวงการเนี่ยมีใครที่แบบเราสนิทบ้างในสตรีมเมอร์ด้วยกันเนี่ย
พี่เก่งไม่รู้ว่ามายังไงตอนนั้นแกมาแบบว่ามาคอมเมนต์แบบเล่นด้วยได้ไหมครับ
อ่า หาเขาเรียกว่าหาคนมาทำคอนเทนต์ร่วมกัน
ใช่แต่ตอนนั้นเขาปลอมตัวมานะ
อ๋อจริงเหรอ
ใช่เขาไม่ได้มาแบบเป็นเก่งพีรพงษ์อะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า
ก็แบบเล่นด้วยได้ไหมครับเป็นแนวแบบมาขอเล่นเกมด้วยอะ
อื
เข้ามาเล่น
ม
แล้วก็เขาพูดหนูก็จำเขาไม่ได้หรอก
อืม
แต่มีคนดูบอกเฮ้ยเสียงเหมือนเก่งพีรพงษ์เลย <laughs> เออ
<laughs> อืม หลังจากนั้นเก่งก็ทักมาเหรอ
ใช่
ขอแบบทำคลิป
ใช่เป็นมือหนึ่ง
เอาจริงทุกคนนะ ถ้าเก่งพีรพงษ์ทักไปอะอย่าตอบนะไอ้เก่งมันน่ากลัว <laughs> หยอกเนาะ
แฮชแท็ก save เก่งพีรพงษ์
save เก่งพีรพงษ์ไม่ใช่คือพี่นัดน้องเก่งจะไปถ่ายวันวันพุธหน้าแต่พี่จะไปถ่ายที่ห้องเก่งพีรพงษ์ก็น้องเก่งก็เป็นน้องที่น่ารักคือวันนี้ไม่ใช่อะไรฮะทุกคนเน็ตมันดับมันทำงานไม่ได้ไม่รู้จะทำไงทำอะไรดีก็เลยแบบเอ้ยมาชวนเบนซ์มานั่งคุยกันดีกว่าเพราะที่จริงก็อยากสัมภาษณ์สตรีมเมอร์อยู่แล้วเนาะแล้วก็อยากให้แบบเป็นเคสที่เป็นเคสที่เออน้องที่เราเห็นนะทำงานประจำไปด้วยแล้วก็สตรีมสตรีมเกมไปด้วยตอนกลางคืนนี่แหละครับก็ยังไงฝากติดตามช่อง
<laughs>
Bennyy Channel ไว้ด้วยนะช่องทางไหนบ้าง
ตอนนี้มีอ่า Facebook TikTok แล้วก็ YouTube เลยค่ะ
อืม
สามช่องทาง
B E N N Y Y
ใช่ในที่สุดพี่โมดก็
จำได้แต่ก่อนพี่เรียกว่าเบนวี่ใช่ไหม
<laughs> ใช่
เออแต่ที่จริงคือเบนนี่นะครับผม B E N N Y Y แล้วก็เว้นวรรค Channel เนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับก็ยังไงวันนี้ขอบคุณเบนมากเลยนะครับผมที่มานั่งสัมภาษณ์ด้วยกันเนาะเดี๋ยวอาจจะต้องไปกลับไปทำงานต่อแล้วล่ะเนาะแต่ว่าก่อนจะจากกันไปครับพี่มีของมาให้เบนด้วยพี่มีแว่นตากันแดดนะครับผมนี่เป็นแว่นเด็ก
โอ้โหแฟชั่นสุด
แว่นเด็กนะครับอันนี้เป็นแว่นที่เขาเรียกว่ากรองแสงสีฟ้าด้วยนะให้เบนดูก่อนนะครับมีสองสีให้เบนเลือกนะครับอ่ะพี่ให้เบนหนึ่งหนึ่งอัน
ๆสองอันเลยได้ไหมคะ
ไม่ได้
<laughs>
สองสีสีชมพูกับสีน้ำเงินแล้วกันเบนจะเอาสีอะไร
สีชมพูก็ได้ค่ะ
อ่ะเฟี้ยว
โอ้โห
ก็ใส่นั่งทำงานได้เลยกันกรองแสงสีฟ้าด้วยนะครับผม
ไปแล้วหนูออกไปเที่ยวแล้ว
เอาไปเที่ยวนะลันลา
<chuckles>
พี่ก็จะออกไปละลามกันแล้วนะครับ ก็ยังไง ขอบคุณทุกคนที่ เข้ามารับชมนะครับผม แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง TEM Entertainment ไว้ด้วยนะ
ใช่
แล้วก็น้องๆสตรีมเมอร์ของ TEM นะ ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่ไปหาเองครับ ไม่ต้องมาหาพี่ เดี๋ยวพี่ไปหาเอง เพราะพี่ซื้อ กล้องแบบ Osmo Pocket มาแล้วนะ
พร้อม
พร้อม พร้อมลุย
<chuckles>
ไปคนเดียวตะลุยได้เลยนะครับ เหนือใต้ออกตกกรุงเทพปริมณฑลไปได้หมดนะครับ ก็ไงวันนี้ ผมและน้องเบนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย